สวัสดีครับอยู่กับ Golf Mitsu SuperPro นะครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับเจ้าค่ะมิสเตอร์พีค่ะ
วันนี้นะครับเราส่งรถกันอีกแล้วนะครับฮะ
ใช่แล้วช่วงนี้ก็จะเป็นธีมสีเทารัวๆเลยนะคะ
โอ้โหนะครับวันนี้ก็เป็น Mirage Active CVT นะครับเป็นสีเทาไทเทเนียมเลยนะครับ
ใช่ค่ะแบบนี้ก็จะราคาอยู่ที่509,000 บาทค่ะ
โอ้โหบอกเลยคันนี้จัดโปรพิเศษจัดเต็มกันอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
โดยลูกค้า
ลูกค้า เลือกที่จะดาวสูงเนาะก็จะอยู่ประมาณ200,000แต่ว่ารวมของแต่งเบ็ดเสร็จแล้วชำระอยู่ที่เท่าไหร่คะ
206,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือเงินดาวเนี่ย200,000ไอ้ที่ซื้อเพิ่มอีก
ค่ะ
6,000 กว่าบาทเดี๋ยวเรามาไล่กันว่าอะไรเนาะ
โอ้แสดงว่าแต่งจัดเต็มแน่นอน
แต่ก่อนอื่นต้องบอกนะไอ้200,000เนี่ยลูกค้านะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลยก็คือดอกเบี้ย 0% นะครับ
ก็คือไม่มีดอกเบี้ยเลยนะคะเป็นระยะเวลา4 ปีเต็ม
โอ้โหค่างวดก็อยู่ 6,000 กว่าบาทนะครับ
โอ้คุ้มค่ามากๆเลย
บอกเลยว่าโอ้โหคุ้มสุดๆแล้วนะครับไม่มีดอกสักบาทนะครับ
ใช่แล้ว แล้ว 206,000นี่206,000เนี่ยมีแต่งอะไรบ้างคะ
แล้วแน่นอน โอ้โหนี่เลยนะครับเปลี่ยนไฟหน้าให้ใหม่เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับจากไฟฮาโลเจนเดิมนะก็เปลี่ยนเป็นไฟโปรเจคเตอร์วงแหวนสวยๆแบบนี้ให้เลย
ใช่แล้วเป็นซีนอนแบบนี้เลยเนาะก็จะให้เป็นแสงออกแนวสี
บูอาย
ฟ้าๆขาวๆนะคะใช่ blue eye เนาะเพราะว่าถ้าตัวเดิมเป็นฮาโลเจนจะหลอดเล็กๆแล้วก็เป็นสี
สีส้ม
เหลืองๆหน่อยเหลืองๆส้มๆเพิ่งให้แสงสว่างไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้เรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ
โอ้โห นี่นะครับแล้วเหมือนเดิมนะครับติดให้ก็คือสเกิร์ตรอบคันให้นะครับตัวนี้
ตอนนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นของไรเดอร์นะคะ
ไรเดอร์นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับก็ มีไฟ daylight ให้เรียบร้อยนะครับเดินให้เรียบร้อยเลยนะครับมี
แล้วก็ในราคานี้ลูกค้าก็รับตัวไฟตัดหมอกเพิ่มนะคะ
เป็นหนึ่งในเซ็ตที่ลูกค้าซื้อเพิ่มนั่นเองสั่งเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะเดิมสำหรับ
ใช่แล้ว ค่ะ
Mirage Active จริงๆมันไม่มีไฟตัดหมอกเนาะ
ถูกต้องค่ะ
แล้ววันนี้
อันนี้ก็เผื่อแบบต้องการใช้งานเนาะแบบเผื่อแบบเจอหมอกหรือว่าฝนตกอะไรเงี้ยก็สามารถตัดลำแสงได้มากขึ้นนะคะ
เพิ่มให้ข้างหลังข้างหน้าเขาเห็นเราชัดขึ้นว่างั้นเถอะเนาะก็จะติดเป็นไฟ
ได้ เดินทางปลอดภัยขึ้น
เรียบร้อยนะครับมีสวิตช์ให้เรียบร้อยเป็นตัวแยกข้างในให้เรียบร้อยเลย
สามารถเปิดปิดได้ควบคุมการใช้งานได้นะคะ
โอ้นะครับมา
ถัดมาด้านข้างเนาะก็จะเป็นตัวล้อนะคะล้อซิ่ง15 นิ้วนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
นะครับตัวนี้ก็มานะครับเป็นเหมือนโถยอดฮิตเลยครับสายนี้มันก้านเหมือนเขากวางกันอีกแล้วนะครับมา
แนวเขากวางขาแมงมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะดูแบบซิ่งๆเหมาะสำหรับรถเล็กนะคะ
แล้วก็มีตัดสีแดงด้านในเหมือนเดิมนะครับวงล้อสีแดงด้านในเนาะแล้วก็
ใช่ รวมถึงดิสเบรกนะคะครอบดิสแล้วก็น็อตล้อนะคะก็จะเป็นตัดสีแดงให้ค่ะ
ดิสเบรกกับน็อต ตัดสีแดงให้และแน่นอนสำหรับ Mirage เราก็เหมือนเดิมครับเราปรับช่วงล่างให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับนี่
ค่ะ ก็คือรองรับการใช้งานในตัวล้อแม็ก15 นี้นะคะเราปรับปรุงช่วงล่างให้ไม่ติดซุ้มก็สามารถใช้ นั่งหรือว่าบรรทุกเป็นแบบระดับปกติได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ก็ใช้งานเอาไปวิ่งใช้งานได้เลยนะครับนี่
ใช่ เราก็ดูแลให้หมดเลย
และ อย่างอื่นก็ยังมีนี่นะครับโอ้โหเสาอากาศคีบฉลามนะครับ
ใช่ มีเบ้ามือนะคะก็จะเป็นแบบชุดเต็มนะคะรอบคันเลยนะคะ5 ประตู
รอบคันก็คือ5บานเลยโอ้โหรวมบานท้ายด้วยนะครับไม่ได้มีแค่4นะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้เต็มเซตจริงๆแรงกันศาสตร์ก็ติดให้เรียบร้อยทั้ง4บานเลย
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีตัวฟิล์มลูกค้าก็อัปเกรดสเปคเป็นเซรามิกนะคะ
นะครับ แล้ว นะครับก็อัปเกรดเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็รวมถึงเซ็นเซอร์หลังนะครับลูกค้าก็
อืม
ขอเพิ่มสั่งเพิ่มด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่ แล้วเราอ่ะก็มีตัวกล้องมันกล้องถอยหลังให้อยู่แล้วด้วยนะคะก็
โอ้โห
ทำงานร่วมกันเนาะจะได้ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
ก็คือเอาไปทั้งภาพทั้งเสียงเลยนะครับ
ใช่
เผลออันไหนอีกอันหนึ่งก็คือเตือนทันทีนะครับ
ใช่ก็คือพอมากๆเนาะสำหรับการขับขี่อาจจะแบบมือใหม่อะไรเงี้ยก็มีไว้ก็ปลอดภัยอุ่นใจแน่นอนนะคะ
มาแบบ โอ้โห คุ้มสุดๆนะครับและแน่นอนอันนี้คือภายนอกเนาะภายนอกก็ครบแล้วเหลือภายในนะครับภายในก็ยัง
ค่ะ
เปลี่ยนจากเบาะด้วยนะเบาะเดิมเนี่ย่
ปรับปรุง ใช เบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้านะคะตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้าเพิ่มความพรีเมียมนะคะ
ก็ลูกค้าก็เลือกสีกันเองนะครับเราส่งแบบให้ลูกค้าเลือกลูกค้าก็เลือกเป็นคันนี้เป็นสีเทาสีเทาเนาะแล้วก็ตะเข็บได้ออกเป็นสีแดงนะครับ
อืม อ่า ก็คือเริ่มมีคนแบบชอบเทามากขึ้นนะคะก็สามารถ
นี่
request มาได้อยากเห็นสีตัวอย่างอะไรเงี้ยเราก็มีส่งให้ดูได้นะคะ
ใช่เลย นะครับ
นอกจากนี้แล้วภายในเนี่ยก็ยังมีติด scuff plate เพิ่มนะคะ
สครับเพจโอ้ไว้กันรอยเท้าเนาะ
เอาไว้ ใช้ป้องกันรอยรองเท้าเวลาขึ้นลงรถนะคะอาจจะเตะโดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
โอ้โห แล้วก็ยังมีสั่งถาดท้ายเพิ่มต่างหากอีกนะครับ
ความสวยงามด้วย ก็ถาดด้านหลังนะคะด้านบนสุดเนี่ยจริงๆมันมีกล่องเก็บของให้อยู่แล้วแต่ว่าด้านบนสุดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นเนื้อกำมะหยี่เป็นสักหลาดอาจจะวางของเปียกหรือว่าอะไรไม่ค่อยได้นะคะลูกค้าก็สั่งถาดท้ายเพิ่มก็จะสามารถวางของที่แบบเปียกได้นะคะก็กันไหลได้นะคะ
เหมือนมาสักราช ตอนนี้ก็ เอาง่ายวางลูกชิ้นได้วางปลาหมึกได้ครับ
<laughs> อาจจะเป็นแบบรถจ่ายตลาดก็ระวังอะไรพวกนี้หน่อยเนาะแล้วก็
ประมาณนี้เลย โอ้โห
ยังมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถด้วยนะคะพร้อม memory card นะคะเพื่อบันทึกเหตุการณ์ในการขับขี่ต่างๆเนาะก็จะปลอดภัยคันนี้ปลอดภัยแน่นอน
โอ้โห โอ้โห บอกเลย นี่ 6,000 กว่าบาทนี่ได้ไปเยอะมากจริงเพราะเราจัดราคาพิเศษให้ลูกค้า
ราคาทุนเลยนะคะทุกอย่างลูกค้าไปซื้อเองก็คือราคาแบบแพงกว่าเราอยู่แล้วแถมอันนี้เราติดตั้งให้ครบเรียบร้อยทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่เลยนะครับก็คือรับรถนี่ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับครบเซ็ตจบหมดนี่เลยนะครับโดยที่ใช้เงิน
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
200,000 กับ 6,000 บาทแล้วก็ดอกเบี้ยอีก 0% ด้วยนะครับ
คุ้มค่าขนาดนี้แต่งสวยหนักจัดเต็มขนาดนี้ก็มีที่เราที่เดียวนะคะแล้วก็คันนี้เดี๋ยวลูกค้าก็เตรียมที่จะมารับรถที่โชว์รูม
นะครับเราก็เตรียมตุ๊กตาน้องหมีไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ให้ทุกคันนะคะเซอร์ไพรส์ทุกคันเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราเอารถคันนี้นะครับมาไปรับลูกค้ากันเลยนะครับ
ไปเลยค่ะ
นะครับตอนนี้ลูกค้าก็มารับรถคันนี้แล้วนะครับสวัสดีครับคุณฮิม
สวัสดีครับ
เป็นไงครับวันนี้รถได้ไปถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับผม
ถูกใจนะครับก็ได้
ตามสเปคเลย
ตามสเปคเลยก็คือคุณฮิมได้เลือกของแต่งสั่งของแต่งเองหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
โอ้โหแล้วมีสั่ง option เพิ่มนะเพียบเลย <laughs> บอกเลยคันนี้จัดเต็มจริงๆเลยนะครับตอนทำเรื่องไฟแนนซ์ยากไหมครับคุณฮิม
<laughs> ไม่ยากครับใช้เวลาไม่ถึงครึ่งวันด้วยก็เสร็จแล้วก็ผ่านแล้ว
ไม่ถึงครึ่งวันเลยเนาะโอ้โห
ใช่ครับ
ก็คือแป๊บเดียวนี่รู้ผลเลยทันทีเลย
ใช่ เร็วมาก
แล้วก็โอ้โหเราได้ดอกเบี้ย 0% ไปด้วยเลยนะครับ
ครับผม
ไม่เสียดอกสักบาทเลยด้วยนะครับอันนี้คุณฮิมเจอผมทางช่องทางไหนมาเอ่ย
<laughs> YouTube ครับ
YouTube นะครับโอ้โห
ใช่เห็นอยู่ใน YouTube
ก็ดู YouTube แล้วก็ได้แบบติดต่อมาสอบถามรายละเอียดเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ได้ดูที่อื่นบ้างไหมครับคุณฮิม
ไม่ได้ดูเลยครับ
ไม่ดูเลยเนาะก็ดู
ดูเจอของคุณก๊อฟถูกใจก็เลยสั่งไอ้นี่เลยติดลองไลน์โทรมาถาม
ได้เลยแล้วเข้ามาดูโชว์รูมนิดนึงด้วยเนาะนะครับเข้ามาติดต่อกันแล้วก็เลือกของแต่งกันเรียบร้อยก็ได้ถูกใจเลยนะครับยังไง
ใช่ ครับผม
ฝากคุณฮิมเชียร์ผมหน่อยแล้วกันเนาะสมมติมีคนสนใจรถมิซูนะครับออกรถที่ไหนดีครับคุณฮิม
ครับผม ส่วนรถสนใครสนใจออกรถกับคุณก๊อฟได้เลยครับ
โอเค
บริการดีครับ confirm
โอเคขอบคุณมากๆเลยครับคุณฮิมครับ
ครับผมครับ
ครับถ้าใครสนใจนะครับรถสวยๆโปรดีๆแบบนี้ครับติดต่อได้ที่ก๊อปปี้ซู SuperPro อีกช่องคือโจมิซู MP นะครับวันนี้ผมลูกค้าไปก่อนนะคร
คัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครั บ